สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็ข้ามมาที่มุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตื่นสายแหน่ มื้อคืนนี้ไลฟ์สดได้เว้าหลายแล้วก็เลยแบบ เพลีย สามชั่วโมงเนาะบุญมา แบตก็เบิดเด้อพี่น้องมื้อคืนนี้หั้นนะ <laughs> แบตหมดมันก็เลยปิดไป ทีมงานยังบ่ทันได้ปิดซ้ำ แล้วก็ตอนนี้แม่นเดินทางมาหาแฟนคลับพี่น้อง ก็คือว่าเดินทางมารับพระอาจารย์สามารถ เพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพเนาะ พระอาจารย์เพิ่นจะเดินทางมาหมอบซีเนาะ มาเบิ่งโรงเรียน แล้วก็เพิ่นจะมาเฮ็ดบุญหาคนที่เพิ่นเคยรู้จักหั้นนะพี่น้อง และอีกอย่างก็คือมาพร้อมกับพระอาจารย์ธนกร ที่จริงเพิ่นว่าจะนั่งรถมานำกัน แต่ว่าพระอาจารย์สามารถนี่เพิ่นได้นั่งรถมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เพิ่นก็เลยแบบนั่งรถมาลงมุกดาหารเลยอะนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็จะไปเฮ็ดบุญนำคุณยายก่อน ส่วนพระอาจารย์ธนกรเพิ่นก็จะเดินทางมาคือกันพี่น้อง แล้วก็เพิ่นจะไปทำธุระอยู่ที่เมืองไซบุรีก่อน หลังจากนั้นก็จั่งสิมาเยี่ยมบ้านทิพย์คือกันเนาะ เป็นครั้งแรกที่พระอาจารย์จะเดินทางมาบ้านเราเนาะ พระอาจารย์ธนกรมาจักเทื่อแล้วบุญมา หลายเทื่ออยู่เดะเนาะ
หมายถึง
ฮอดสี่เทื่อบ่ ตอนนี้ก็มาฮอดที่ บขส เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น่าจะอยู่นครไชแอ เอ้า เดี๋ยวๆ เพิ่นมาเสิร์ชไซเด้เนาะ บ่แม่นนครไชแอ เพิ่นต้องนั่งอยู่ไสนี่ <laughs> อยู่ไสวะ เออเนาะ
ก็แถวนั้นติแถว
เดี๋ยวๆ พระอาจารย์บ่ได้นั่งนครไชแอเดะ เพราะว่านครไชแอเต็ม เพิ่นมาเสิร์ชไซ
เสื้อใส่ก็น่าสิสีเหลืองทางพู้นมั้ง
มีบ่ บ่ น่าจะสีฟ้ามั้งบุญมา หรือว่าจอดนี่แล้วก็ออกบ่ หรือว่าจั่งใด ขณะนี้เราบ่มีอินเทอร์เน็ตอีกเดะนี่ หรือว่าเพิ่นสินั่งท่าในนี้บ่ เสิร์ชไซนี่ก็สิเป็นของเสิร์ชไซบ่ แนมหาเสิร์ชกันเด้อที่ว่า ทิพย์ลืมแม่อยู่นี่ <laughs> ไปคิดว่าทางนมัสการ
ในที่สุดก็มา
<laughs> หมดแล้วบ่ ล่าง เอาใส่ลังหมดเลยก็ได้ทิดบาง เติมน้ำมันอีกแล้ว บีเจ็ดเต็มถัง
ผสมกันได้ไหม
เดี๋ยวทานน้ำแป๊บนึง
ไม่เฮ็ดบัตรสมาชิกไว้แหน่
ค่ะ มันเฮ็ดได้บ่พระอาจารย์ ได้บ่
ได้จ้ะ
ใช้พาสปอร์ตบ่ หรือใช้บัตรประจำตัว
อ่า เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ สมัครเลยได้บ่ซั้น
จ้ะ เดี๋ยวเอาใบอันนั้นมาให้เด้อ
โอเค เซลกับอิหยังก็เฮามาเข้านะ
เซลกับ
อันกับบางจาก
เอ่อ บางจาก
เนาะ
ใส่นำกันก็ได้บ่
บ่
เอาซั้นเราก็บ่ต้องพิมพ์เบอร์โทรศัพท์เด้นี่เนาะ
โหลดโหลดแอปในโทรศัพท์เด้อจ้ะ แล้วก็สแกนนี่เข้าไป แล้วก็
อ๋อ
ทำตามขั้นตอนนี้
ใส่แต่เบอร์โทรเนาะ
จ้ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วบัดนั้นเราเราสิได้หยังมาบัดนี้
สะสมแต้มแล้วก็ลด
บ่หมายถึงว่าเวลาเราไปใช้น่ะเรา
อา
มันมีบัตรบ่เราจึงมาเอาบัตรนำเขาหรือแนวใด
บ่มันสิขึ้นในคอมเขาเลย เขาก็บอก
โอ้ เอาแต่เบอร์โทรศัพท์เนาะ
แม่น เขาบอกโทรศัพท์เขาก็ มันก็ขึ้น
สมพอ เอฟ ซี บอกว่า น่าจะสมัครสมาชิกไว้
อืม เวลาเรา เราเติมเรื่อยเรื่อย เราสะสมแต้มเรื่อยเรื่อย นั่น มันเขาก็สิลด ลดค่าเติม ก็ลด ลดได้หลายอยู่เดะ เติมดู๋ดู๋
ตอนนี้ก็ได้รับพระอาจารย์แล้วก็ได้ข้ามมาฮอดด่านฝั่งลาวเป็นที่ฮอดบ่แม่นด่านฝั่งลาวเดะอยู่พระธาตุอีหังแหละเนาะพอดีว่าพระอาจารย์จะมาเฮ็ดบุญหาคนที่เพิ่นรู้จัก แต่ว่าบ่จื่อชื่อเพิ่นเราก็สิได้มาตามหาข้อมูลเพิ่นก่อนเนาะนิมนต์พระอาจารย์เนาะเล่าที่ไปที่มาที่ว่าพระอาจารย์อยากมาทำบุญอยู่ที่วัดธาตุอีหัง
สบายดี เอฟ ซี ช่อง Thip Channel คิดว่าเคยมาไหว้พระธาตุอีหังอยู่สองครั้ง
โดย
เอ่อเมื่อปี สองพันสิบสองถ้าจำบ่ผิดอ่าครั้งนั้นก็มาแล้วก็พอดีว่ามียายคนหนึ่งที่เพิ่นเป็นหมอดูเป็นหมอดูเบิ่งลายมือแล้วเพิ่นทักเพิ่นทักว่าเอ่อพระอาจารย์น่ะเพิ่นว่าดวงบ่ค่อยดีว่าซั่นจั่งซี้อ่าในความจริงอะปกติบ่ค่อยเชื่อเรื่องดวงปานใดดอกอ่าบ่ค่อยเชื่อบ่แม่นว่าบ่เชื่อเลยแต่ว่าก็บ่ถือกับว่าแบบงมงายหั้นนะก็บัดนี้เพิ่นทักทักแล้วมันตรงบัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวอั่นเพิ่นว่าสิเบิ่งลายมือให้ว่าซั่นเออก็เลยก็เลยให้เพิ่นเบิ่งลายมือให้เพิ่นว่าตอนนี้พระอาจารย์มันดวงบ่ค่อยดีมีความทุกข์จั่งซั้นจั่งซี้อ่าถ้าเกิดว่าพระอาจารย์น่ะถ้าได้ถ้าได้ไปอยู่ต่างประเทศแล้วสิกลับมาแล้วสิดีขึ้นว่าซั่นนะจะมีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนจั่งซั้นจั่งซี้อ่านั่นนี่ก็เลยให้เพิ่นเบิ่งให้อ่าบัดนี้ก็พอเพิ่นเบิ่งให้แล้วก็หลังจากกลับไปประเทศไทยแล้วก็ไปอบรมพระธรรมทูตอยู่สามเดือน หลังจากอบรมเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศนิวซีแลนด์อยู่สองปีบัดนี้พอกลับมาแล้วกลับมาจากนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าการงานต่างๆอิหยังมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยนึกถึงเพิ่นพอนึกถึงเพิ่นแล้วก็ให้ทางช่องเบาเล่าสตูดิโอเพิ่นมาถามข้อมูลให้มาถามแล้วญาติพี่น้องลูกหลานบอกว่าเพิ่นเสียแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะตอนนั้นเพิ่นก็นัดให้มาหาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้มาหาเพิ่นบ่มีโอกาสได้มาหาเพิ่นนะเอ่อว่าเสียแล้ววันนี้ก็เลย นึกในใจคิดอยู่ว่าถ้ามีโอกาสสิได้มาเฮ็ดบุญหาเพิ่นบัดนี้พอสิมาอีหลีบัดนึกชื่อบ่ได้นึกชื่อบ่ออกว่าเพิ่นชื่อหยังนะต้องมาหาข้อมูลก่อนว่าเพิ่นชื่อหยังต้องตามหาซะก่อนเด้บัดนี้ว่าเพิ่นชื่อหยังก็แล้วก็สิไปหาอ่าญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานเพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดบุญนำกันหาเพิ่นเนาะ
แต่ว่าพระอาจารย์เคยรู้ชื่อเพิ่นแม่นบ่
เคยเพิ่นบอกชื่อเล่นแต่จำชื่อบ่ได้
แม่เฒ่าอุ่นใจ
แม่อุ่นใจเนาะเออๆแม่นๆๆ
แม่นบ่
แม่นๆๆอุ่นใจอุ่นใจพอดีเพิ่นเป็น
<laughs> แม่นแม่น เมื่อกี้ เมื่อกี้
หมอดูอยู่เนี่ย
โดยเมื่อกี้ที่ไปถามแม่เนาะ
อา
อันแม่ขออนุญาตถามอีกแหน่
ถามเพิ่น อืม
โดย
แม่นบ่ยายเพิ่นเป็นอั่นเบิ่นหมอดูแต่ก่อนเพิ่นอยู่หน้าพระธาตุนี่
โดย
แม่นเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
เนาะ เออเพิ่นเสียแล้ว
อัน
เพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งเอ่อลายมือให้อาตมานะ
โอ
บัด้นี้จำชื่อเพิ่นบ่ได้จำชื่อบ่ได้
แม่ แม่เฒ่าอุ่นใจ
เออชื่ออุ่นใจแม่นๆแล้ว
เรือนเรือนใกล้ๆกับเรือนเขาน่ะ
เรือนเพิ่นอยู่หลังทางนั้นน่ะ
แม่น ทุ่งนาใกล้ๆกับเรือนเขาน้อยเลย
แม่นบ่
แม่น
เพิ่นอยาก
เดี๋ยวพาพาไปนะเดี๋ยวให้ลูกหลานเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ
พาไปเรือนเพิ่นบ่
พาไปเรือนเพิ่นแหน่ได้บ่แม่
อาไปหาลูกหลานเพิ่นก่อน
โดยๆๆได้ ได้เพิ่นอันนั้น
เนาะ พอมีโอกาสมาก็เลยสิมาเฮ็ดบุญหาเพิ่นจักหน่อย
โอ้
เพราะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้ให้เอ่อบ่ได้ตั้งใจให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งดวงเบิ่งหยังให้หรอกแต่ว่าเพิ่นทักมื้อนั้นมาไหว้พระธาตุเพิ่นทัก
โอ้ โดย ๆ ๆ
เออทักว่าเออมันตรงก็เลยให้เพิ่นเบิ่ง
แม่นเพิ่น เพิ่นก็แต่เก่าก็อยากอันนี้นะ
อืม เพิ่นก็เบิ่งให้ดีเดะ
คิ้วน่ะดี แม่น เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
บัดนี้ หลังจากอาตมาไปอยู่นิวซีแลนด์สองปีกลับมาว่าสิมาหาเพิ่นเพิ่นก็บอกให้มาหาแล้วสิไปหาพาไปหาครูบาอาจารย์ที่เพิ่นแบบเฮ็ดพิธีให้ว่าซั้นจั่งซี้นะ
โอ้
บัดนี้พอมาสอบถามข้อมูลก่อนสิมาเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วนั่นล่ะเพิ่นว่าเสียแล้วว่าซั้นนะเลาเสียแล้ว
โดย ๆเสียแล้ว
อืม
สองสามปีแล้ว
ก็เลยบัดมีโอกาสมาก็เลยว่ามาเฮ็ดบุญหาเพิ่นแหน่จักหน่อยนะ
เมือเรือนเพิ่นบ่
อืม
โดย
โดย ไป ก็ได้
เดี๋ยวให้พาลูกหลานเพิ่นมาเฮ็ดบุญอยู่นี่แหละ
โดยๆ ๆ
พระธาตุยายเพิ่นว่าเฮ็ดบุญน่ะต้องเฮ็ดทางฝั่งลาวนำมันจะดีว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่า
แม่นแหละ
อาตมาก็เฮ็ด
กะเว้าเล่นกับลาวไทยมันเป็นพี่น้องกันภาษาเว้าเดียวกันก็ได้เนาะต้อง
ก็เฮ็ดตั้ง ก็เฮ็ดก็เฮ็ดตั้งแต่ก่อน
มาเฮ็ดบุญอยู่โรงเรียนประถมนี่เด้อ
แปล
ก็เฮ็ดแต่ก่อนตั้งแต่มาเจอเพิ่นเดะมาพ้อเพิ่นเดะเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
โดย
ข้ามมาเฮ็ดหั้นตั้งแต่ก่อนสิมามามาพ้อยายเพิ่นน่ะ
ตอนตอนนี้หั้นมาเรือนพี่น้องของคุณยายอุ่นใจเนาะแม่เฒ่าอุ่นใจ แต่ว่าบังเอิญว่าบ้านของเพิ่นนี่อยู่ใกล้ๆกับเรือนแม่ดาวไลก็เลยมาเยี่ยมแม่ดาวไลเนาะ
แน่แทบเลย
เพิ่นกำลังสิกินข้าวบ่เด้ห้องน้ำห้องน้ำน่ะเด้พระอาจารย์
แม่นบ่
เด้ห้องน้ำที่มาเฮ็ดตอนนั้นเบิ่งดูเพิ่นยังใช้อยู่บ่
โอ้
นี่พระอาจารย์ของไหนมา
เรือนเพิ่นสะอาดขนาด
อาจารย์ผมมาแต่
นี่โอ้สะอาดขนาดคุณว่า
นิมนต์นะนิมนต์
อืม
สามเมตรสามเมตรคูณสองเมตรบ่
สร้างเขาเจ้าก็เฮ็ดงามเด้นี่ สองคูณสาม
นี่หรือว่าไปเก็บเอง
โอ้ยไปได้ ลงเรือนกับพอ มาก็ลงเรือนเราเองได้น้อยนึง
อ่ะสาธุ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวบ่
โดยโดยโดย
โอ้
สบายดีไหม
ผู้เดียวบ่ได้มี
โอ้กำลังสิกินข้าวบ่
น้อยเขาแก้ข้าวปูดมาให้เนี่ย
แม่นบ่
โดยโดยขนาด
มีพระอาจารย์มาฝาก
โอ้
โอวัลตินกินได้เยอะตัว
ตั้งแต่เดือนเจ็ดยามดำนาพุ่นไปเสกกันเลยบ่ได้
บ่
เฮาก็สิคอยขึ้นเฮือนลงเฮือนอันใดแน่นี่จักหน่อยนะ
โอ้ ได้ยังล่ะกินน่ะ
ผักกูดได้นี่นิดหน่อยไปเก็บผักกูดมาให้ในคนเฮาก็อ้อ
โอ้
เนี่ยสิบ่มีแห้งนะทิพย์
นี่แหละ
เนาะ
เออ
เฮากินแนวนี้เฮาย่างบ่ได้เลย
ยากบ่ได้
อาจารย์เอ้ย
กินกินกินเจก็ต้องกินพวกผักหลายๆอย่าง
อาเจเฉพาะคนบ่แม่นอาเจเจเจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่
<laughs>
โอ้ แล้วว่านั่งคิดแม่น่ะคิดว่าโอ้ยไปแล้วบ่ว่า
บ่ได้มาแถวนี้คันบางเทื่อมาอยู่ไทยอีห้างหันมาแป๊บๆมาหับแขกอะนะก็เลยบ่ได้แวะ
คิดว่าไปอันเมืองนอกนะสุด
โอ้ยยัง
อันนี้บ่ว่าว่าสิไปเมืองนอกนั่นเจ้านี่บ่
โดย YouTube บ่ไปบ่มาแล้วก็สิไปเมืองนอก
เราไปเมืองนอกป้าแล้ว
เพิ่นอยู่ผู้เดียวพ่อแม่ก็ ไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็บ่มีครอบครัว
อืม
เพิ่นพ่อเพิ่นแม่อยู่
เพิ่นเป็นลูกสาวเดี่ยวบ่
บ่ก็หลายลูกสาวอยู่แต่ว่า
บ่จือ
ลูก
เพิ่นเป็นผู้ลูกสาวหลา
อืม
พ่อแม่ก็ไปแล้ว
ลูกเอื้อยแล้วมาอยู่มานอนนำก็ดี
ลูกหลานเนี่ยแล้วมาอยู่นำมานอนนำ
ลูกหลานมานอนนำ
แต่ว่าตอนนั้นก็ขอโทษนำพระอาจารย์ เพิ่นก็เจ็บท้องเรื่อยเนาะบ่มีห้องน้ำแต่ว่า
อืม
เห็นแต่ทั้งคลิปนี่แหละเราไปซอยวันนั้นวันนี้ว่า
โอ้
แต่ว่าโทรหาเพิ่นมื้อนั้นนั่น ปีกายเนาะวันที่สิบสี่เนาะกันยายนแหละ
มายังจืออยู่นะยังจือปานนั้น
เด้
แม่นบ่
เลือกตั้ง
พอดีตอนนั้นเพิ่นเป็นพ่อบ้านใหม่
ได้ได้ผู้ขานะ
อ๋อ
ก็ดีใจพอดีมื้อนั้นนังทีเพิ่นไปนำบ้านมานี่
อ่า
มันนี่คนบ่เคยเห็นกันได
อ่าอ่า
เห็นแต่ในโทรศัพท์
อ่า
วันนี้มันจือ
โอ้
รถนั่งทิพย์
บ่ได้ติดต่อหาเนาะมาเจอกันอยู่ในหานบังเอิญมื้อนั้น
ไปเจออยู่วัดธาตุอิงห้างนี่บ่
แม่น อามานี่แลน
ไอ้เว้าถึงว่ามาไหว้พระธาตุอิงฮังมันก็มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างอยู่เดะ
แม่น
เออเพราะว่าพระธาตุอิงฮังพระธาตุพนมพระธาตุนั่นเนาะอ่าพระธาตุ
เมืองเก่าบ่
อ่าบ่ไอ้ที่คำม่วนน่ะพระธาตุหยังเกาะ
เออ เมืองเก่า
พระธาตุเมืองเก่าเนาะ
แม่น
มันจะสามพระธาตุแล้วก็พระธาตุโพน
เว้าหลายแนวพระธาตุเมืองเก่า พระธาตุศรีโคตร
อืม อืมธาตุศรีโคตรแม่นธาตุศรีโคตรแล้วก็พระธาตุโพน
เจ้า เจ้า
อ่าสี่พระธาตุเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพระธาตุพนม
เจ้า เจ้า เจ้า
อืม
แม่น
เด้พระอาจารย์
ฮะ
เพิ่นก็เบิ่งอันนั้นดวงคือกันได
แม่นบ่
บ่ได้เบิ่งดนได้ขาเป็นนี่โดยขนาด
ไม่ได้เบิ่งเด้อ
เอาเปิดเบิ่งด้วย
เพราะเพราะว่าอาจารย์นั้นมาทะมาไหว้พระธาตุอิงฮังปีสองพันสิบสองวันนี้มาเจอยายอุ่นใจ
โดยโดยค่ะ
เออเพิ่นเบิ่งเพิ่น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 นั่งอยู่ย่างผ่านเพิ่นแล้วเพิ่นเลยทัก
ตะกี้แต่ขน้อยบ่ทันเป็นหยังขน้อยก็เบิ่งอยู่
เออ เออ
แต่ขาเป็นมานี่ได้ถามแม่ย่าแม่ใหญ่นี่ก็ขน้อยก็เลยเบิ่งให้เขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าก็
เออ เออ
เพิ่นเพิ่นบ่มีแรง
มาอยู่ เออ
อืม
เว้าแล้วเมื่อย เว้าหลายแล้วเมื่อย
ตะกี้มีแต่คานได้นางทิพย์แม่น่ะเดี๋ยว
อืม อืม
บ่
นี้จึงว่าคอยลงเฮือนก็คอยลงหั้นแหละ
โอ
เออ
้
เรือนไผเรือนสูง
เพื่อนสูง
ตะกี้ยังมีแต่คานคิดว่าขน้อยก็สิบ่ได้ย่างได้เดะอันนี้คอย
อืม
คอยขึ้นคอยลง
กำลังสิเข้าไปไหว้พระธาตุเพิ่นละนั่งเบิ่งดวงอยู่อยู่หน้าพระธาตุนั่นแหละ
โดยขน้อย
เพิ่นละทักเพิ่นละเพิ่นละท้วง
โดย
ท้วงว่าอันยาคูน่ะว่ามีเรื่องวุ่นๆว่าซั่นมีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องทุกข์ใจว่าซั่นเลาว่า <laughs> เอ้าคือคือตรงเนาะซั่นน่ะ <laughs> บ่บ่รู้จักกันเดะเพิ่นเพิ่นละท้วงซื่อๆข้าน้อยสิเบิ่งลายมือให้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แต่บ่บ่ได้เบิ่งอยู่หั้นดอกเพิ่นว่าเดี๋ยวให้ไปหาอยู่เรือนว่าซั่นนะ
อืม
หาอยู่เรือนเดี๋ยวสิเบิ่งอยู่ก็เลยมาอยู่เรือนบ่ให้เพิ่นเบิ่งอยู่อยู่เรือนเพิ่นก็เบิ่งลายมือให้
โอ้แปลว่าพระอาจารย์มันมา มาเรือนเพิ่นแล้ว
มาแล้วแต่จำบ่ได้
โอ
ตั้งแต่ปี
้
เราเสียเลยเด้
สองพันสิบสอง
เออเดี๋ยวพาไป
เออปีสองพันสิบสองเ
ไปในเพิ่น
บ่
พราะ
แล้วไป
แม่นเปลี่ยนไปแล้วบ่เฮือน
ตอนนั้นเพราะ
บ่อั่น
กัน
ตอนนั้นตอนนั้นเพิ่น
บ่ได้ไปหาลูกไผ่เพิ่นไป
เพราะตอนนั้นเพิ่นอยู่กับลูกไผ่
หลานเลา
อยู่กับลูกไผ่อยู่กับหลาน
แม่น
เออตอนนั้นนะแต่เพิ่นก็เพิ่นก็บ่สำบายเด้ตอนนั้นบ่สำบายแล้วเจ็บเจ็บออดๆอยู่เพิ่นว่าเพิ่น
โดย
เออเพิ่นว่าบ่ค่อยสำบายปานใดไปเบิ่งเอ่อดวงก็ไปเบิ่งแหน่บ่ไปเบิ่งแหน่หั้นนะ
แม่น
อ่านั่นแหละ
เลาอั่นเป็นความดันเป็นเบาหวานเนาะ
เออนั่นแหละเพิ่นละเบิ่งลายมือให้ว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์ใจมันดีขึ้นนะเพิ่นว่าอาจารย์น่ะไปอยู่ต่างประเทศเด้อว่าซั่นว่าไปอยู่ต่างประเทศสักสักเทื่อหนึ่งว่าซั่นไปไปหม้องใดก็ได้ว่าซั่นว่า
หรือ โอ้
ตอนนั้นยังบ่เคยไปต่างประเทศเด้ตอนนั้นยังบ่เคยไปไส
ตอนนั้น ตอนนั้นแม่นพระอาจารย์ตั้งเสนอไปเองบ่หรือว่ามีเหตุให้ไป
โดยโดยขนาด
มันคืออบรมอบรมพระธรรมทูตนะเสร็จแล้วบัดนี้วัดต่างประเทศเขาเจ้าก็ต้องการพระไปปฏิบัติงานอยู่นะ
อ๋อ
ก็เลยสมัครไป ก็ความจริงก็บ่ค่อยเชื่อเรื่องหมอดูหมอเดาปานใดดอก
ของของของเป็นพระเนาะ
แต่ว่าเพิ่นทักแล้วมัน เออเพราะว่า
มันบ่เกี่ยวกับมันเลย
<laughs> ก็เลยเพิ่นทักว่ามันตรงบัดนี้เราก็เลยว่าเออลองเฮ็ดเบิ่งก็อาจจะดีขึ้นจังซี้นะเราก็คิดแค่นั้นเอง
เลย
เออวันนี้พออบรมเสร็จแล้วก็ยื่นใบสมัครไปได้ไปกับถ้าเพิ่นเลือกก็ไปถ้าเพิ่นบ่เลือกก็บ่ไปจังซี้นะ
อ๋อ
อ่าบังเอิญว่าเพิ่นก็เลือกเอาพอดีเลือกไปสาม สามองค์สามองค์บัดนี้
ย่าย่าถือผู้หนึ่ง
เอ่อไปพร้อมกันนะไปพร้อมกันสามองค์แต่ว่าตอนไปตรวจสุขภาพไปตรวจโรคตรวจหยังเฮ็ดอ่าใบเอ่อประวัติอาชญากรรมจังซี้นะ
อ๋อ
เออก็สิผ่านน่ะได้ผ่านผู้เดียวบัดนี้ไปก่อนผู้เดียวนะ
ผู้ที่ถือย่าซ้ำ
แม่น
โชคดีเนาะ
บุญหลายเนาะ
เออ
โชคดี
ไปผู้เดียว
แม่นอีหลีเนาะ
นั่งยนต์ไปผู้เดียวนั่งยนต์จากกรุงเทพไปลงอันเมลเบิร์นออสเตรเลียแล้วค่อยต่อยค่อยต่อยจากเมลเบิร์นไปนิวซีแลนด์ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ภาษาอังกฤษก็บ่ได้นั่งยนต์ไปผู้เดียวแหมมันพอนั่งยนต์จากกรุงเทพไปอ่ารอ
อ๋อ
transfer อยู่อันเมลเบิร์นห้าชั่วโมงก็สิได้ไปนิวซีแลนด์
แบบได้สิกินข้าวกินน้ำสิเว้าแบบใดบัดนี้
มันอันบ่ยากอะนะฮะ
โอ้ยาก
อันบ่ยากแต่ว่าเวลาเราสิอ่าหาเกตหาเกตยนต์จังซี้นะเวลาคุยกับพวก immigration เขานี่นะมันสิคุยจั่งใดนะเราก็เว้าบ่ค่อยถนัดนะก็ได้บ้างแหน่บ่ได้แหน่นั่นนะ
โดย โดย
นั่นแหละเออ
แต่ยิบนึงตัวเองเอามาให้
นี่นี่ ของกินบ่ได้นี่นอกคาของกิน
อ๋อเด้ ถ่ายรูปไหม
แต่เล่นของข่อยเนี่ย
เออเจริญพร
เด้เนาะ
พอดีไปครับไป
หลายคนเพิ่นช่วยกันเอาเอาขามาให้
ไปเอง ครั้งแรกในชีวิตเลยเดินทางผู้เดียว
โดย
เออครั้งแรกในชีวิตเลยเดินทางผู้เดียวไปอยู่หั่นสองปีไปทางพุ่นกะบัดนี้อยู่พุ่นน่ะส่วนมากก็คนลาวเรานี่แหละ support วัดก็ได้
คอยบ่ได้คอยโทรหาเจ้าเนาะ
เออส่วนมากอะ
โดยโดยกันเนาะ
เพราะว่านิวซีแลนด์ก็มีแต่คนลาวหลายเขาอพยพตั้งตั้งแต่ปีที่มีปีปีเปลี่ยนแปลงการปกครองพู้นนะไปอยู่พุ่น
แม่นคนไปหลายเด้
โดยโดยโดยเออแม่นแล้วเนาะ
อ่า อ่าส่วนมากก็คือว่าวัดอยู่ต่างประเทศนี่ส่วนมากคนลาวทั้งนั้นน่ะให้การอุปถัมภ์คุ้มค้ำชูก็ได้ส่วนคนไทยคนนั้นคนนี้เขาเจ้าก็มีแต่ว่าก็บ่หลายส่ำคนลาวนะ
เราไปอยู่ต่างประเทศ
นะแม่นนั่นแหละไปอยู่พุ่นก็อาตมาบอกว่าคิดว่าถ้าไปอยู่พุ่นสองปีน่าจะได้ภาษา
โอ้สิแม่น
ได้บ่พระอาจารย์
ได้ภาษาลาวกลับมา
<laughs>
ต้นตอเลยมะ
ภาษาลาวกับภาษาไทยบ่ต้องแปล
เออ <laughs> บ่ ไปเนี่ยโยมว่าอันซุมบ่ออกไม่ออกมาวัดก็เว้าภาษาอังกฤษกับพระแน่นะ เพราะว่า พวกเขาน้อยเว้าดูซุมื้อไรบ่อยากเว้าเขาจะว่า
อ๋อ
อยากเว้าภาษาบ้านเจ้าของซั่นว่า
อ๋อ
เออ มาทำอะไรก็โดยขน่อยโดยขน่อยอยู่ซุมื้อซุเว้นอยู่นั่นนะ
แม่นเลย
เออ มันก็เจ้าเว้ากันจนแบบนั่นแหละเนาะอยู่หั่นเนาะภาษาอังกฤษเขาเจ้าก็เว้าอยู่หั่น ขนาดตอนไปนี่ซุ่มเอ่อพวกเอ่อ ไม่ออกพอออกไม่ตนเขาเจ้าก็เป็นห่วงเด้ย้านบ่มีอาหารการกินทางบ้านเฮากินสันน่ะนะ
อ๋อ
อันมีพวกของแห้งที่เป็นปลาแดกแห้ง เป็นของแห้งต่างๆเขาเจ้าก็เอามาถวายติดโตไปซั่นย้านบ่มีว่าซั่นนั่นว่า
อย่างน้อยๆอาหารลาวมันมีปลาแดก
<laughs> ย้านบ่มี เออ
อย่างน้อยๆ
แม่น
จานให้ไว้
เออ อ่ะขอบอกขอบคุณ
เป็นค่าใช้
เล็กๆ
ขอบคุณ
จ่าย
น้อยๆไว้ซื้อหยูกซื้อยา
ขอบคุณเวลาเด้อขอให้คุณค้ำคุณสู้เด้อให้เป็น
ส
<laughs>
ของทางแก้วทานทิพย์ของพวกเจ้าได้เนาะดีๆมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดคิดอันใดก็ให้สมหวังวัตถุสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออ่ะให้
าธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มีอายุมีคำพลังมันยืนมันยืนเด้อขอบมกขอบใจเป็นอย่างสูงเด้อ
สาธุ โดย
นม
อยู่ดี
พระ
นมก็บ่
มีแรง
อาจารย์เด้อขน้อยกินบ่ได้
กินเด้เนาะ เออกินบ่ได้เด้นมเนาะ
เออมันอืด
มันอืดแม่นแม่น
โดยก็ได้
จักสิเอาหยังมาฝากเพิ่น
เออ
ข้าวก็กระเพาะคนนี้กิน
อันข้าวตอนนั้นเอามาให้อันนั้นกินดีบ่
เออ กินอยู่ได้ก็แซ่บอยู่ได้เขานั่นก็ได้
บ่ยังบ่หรือหมดแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> แล้ว
หมดแล้วบ่
อืมก็แซ่บอยู่ได้
มันเป็นแบบคือจกหรือวะ
หมดแล้วเด้อเอฟ ซี
บ่ติดมันเป็นแบบคือจกหรือวะ
ข้าวกล่องหั่นบ่
ข้าวกล้องข้าวกล้องแม่นบ่
แม่นมัน แค่ว่าต้มห้านาที
เขากล้อง
ข้าวกล้องแม่นบ่
กับ
โอ้มีต้ม
มันเป็นคล้ายๆ
เป็นเม็ดน้อยๆก็ได้
มีต้ม
คล้ายๆคล้ายๆโจ๊กเลยล่ะ มันเป็นที่
หมอหมอเพิ่นก็บอกเพิ่นให้กินแบบนั้นแบบว่า
เป็นแบบคาวๆที่
แม่น
กระเพาะ
มันอ่อน
ลำไส้ของเราเด้
มันเป็นมันเป็นแบบข้าวกล่องหั้นแหละพระอาจารย์
มันมัน
อ๋อ
ต้มห้านาทีแล้วก็
อ๋อ
กินได้หั้นนะ เอฟ ซี ฝากมาให้ตอนนั้น
มันอ่อน
ทิพย์เอามาเด้ทั้งยาทั้งอันข้าวนั่นแน่
เพิ่นบ่ให้กินข้าวเหนียวบ่ให้กินข้าวอันนั้นเพิ่นให้
แม่น
เออ
กิน
ตอนนั้น
มาให้ตอนนั้นขน้อยก็ได้
อาหาร กินอาหารที่ว่า
ยาน่ะบางเทื่อก็มาจากวัดพระอาจารย์นี่แหละ
กินเดินเติบ
บางเทื่อก็มาจาก เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้หั้นนะ
โดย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 
อืม
ก็ได้ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพระอาจารย์เด้
โดย
สาธุเนี่ย
อ
นี่แม่น
ว่า อันนี้
แต่เรือน
เรือน
เฮือนเรา
เรือนนี่แหละที่
ของ
แต่ว่าเราบ่อยู่
ขึ้นขึ้นไปคุยกับเราอยู่เรือนเดี๋ยวนี้แหละ
แม่เฒ่าอุ่นใจ
โอ้เฮือนเฮือนเราเองอันนี้
ที่พระอาจารย์เคยมา
เออเรือนนี่แหละ
เฮือนเราเองแต่ว่าเฮือนลูกไผ่
แบบนี้เลยบ่พระอาจารย์ตะกี้
แม่นี่เลย ยังคือเก่าอยู่เรือน
แม่น
โอ้
มีต้นมะม่วงอยู่หน้าเอ้ยต้นลำไย
ผัวเราเสียก่อนน้ำหลัง
ต้นลำไยมันเนี่ย
แม่น
เด้ต้นมะม่วง
มะม่วงลำไย
ต้นมะม่วงต้นลำไยเนี่ย
ละมุด
อืม
หมากน้ำนม
อืม เรือนหลังนี้แหละ
<coughs> ลูกไผ่อยู่บ่หรือนั่นแหละถามบอกว่า
ตอนแรกแต่ตารางเขาเจ้ามีตำหูกไว้ก่อน
แม่น
อือฮึ มีตำหูก
แล้วลูกสาวปลูกใหม่นี่ ลูกผู้อยู่นำหั่นแหละ
อ๋อ อ๋อที่ดินเราเบิดเหรอ
แม่นแม่นเบิดปลูกสุดเลย
อืม
โอ้เราดินหลายเนาะ
บ้านลูก
นี่ก็หน้าเล่านั่นบ่
บ่ข้างนี้ข้างนี้
อ๋อข้างนี้บ่
ข้างนี้นะเขาเจ้า อยู่บ่หน้าประตูเขาก็ สัน สัน
กดดิ่งกดกระดิ่ง
บ่
บ่มีบ่อนให้กด
บ่อยู่ผัวนั่นผัวนั่นเป็นตำรวจไปการ เมียนั่นเป็นประชาชน
อ๋อ
โลไปเอาลูกอยู่โรงเรียนก่อนบ่จักฮอดจักโมงแล้วนี่
จักโมง
จักโมงแล้ว
บ่ยันบ่อยู่
จักโมงแล้ว สิบโมงแล้วบ่
บ่อยู่เนาะ
สิบโมงสิบครึ่งแล้วเนาะ
สิจื่อบ่เบิ่งดู
เจอ
จื้อดอก มาห้องหาสั่นๆเห็นแต่บักขันออกมา
เจอเจออาจารย์ได้บ่ ฮะ
จังไปไปไสเด้อ
<laughs> ทางผีก็ได้ทางผีก็ได้ทางผี
ตัวเองว่าคันอยู่แม่น
จักปีแล้วนี่
ลูกไผ่นะมาอยู่ว่ะ
<laughs>
โอ้นั่นไงคือว่าไปซ้อนอยู่แล้ว
แม่แม่ ไปโดน
นั่นนี่ก็ได้
ลืมข้าว
บ่ โอ้คันว่ามาต้องถือผ้านางนั่นนางนั่นได้จักปีแล้ว
ถือผ้าอยู่ตอนนั้นเราถือผ้าอยู่
โอ้
พอดีนั่งคุยกับยายแหละกันว่ากันเบิ่งไล่มือให้เนาะตอนนั้นเออ
โดยเวลาอาจารย์
เอออันนั้น
จะลืมข้าวกันจะลืมข้าวจะโดนเลยพาอาจารย์หน่อย
<laughs> อย่าลืม เอาเก้าอี้อาหารโต๊ะมันหาตังค์มานั่งก็ได้หาตังค์มานั่งก็ได้
เฮ้ยนางลินอยู่ในเฮือนเนี่ย
พอดีว่าอ่า ตอนนั้นให้พวกเบาหน่อยมาหา
โดย
ไอ้ที่เอาเงินมาซอยมามาให้นำตอนนะ
โดย
สองปีหรือสามปีที่แล้วจำไม่ได้
สองปีสามปีแหละพระอาจารย์
เออแหละ ว่าไปถามยายให้แหน่ว่าเพิ่นยังอยู่บ่นะ
เพิ่นเสียแล้ว
เออเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเสียแล้วว่าซั่น
โดยแม่นแหละ
อ่า ก็เลยว่าเอาเงินไปให้
โดยแม่นแม่น
อ่าว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเฮ็ดบุญหาเพิ่นเด้อมื้อมื้อนี้มีมีโอกาส
โดย
หรือว่าสิไปเฮ็ดบุญอยู่พระธาตุอีกห้างนี่แหละให้เพิ่นอยากให้เจ้าไปนำ
โดย
ให้เจ้าไปนำว่างเนาะ
ว่างจ้ะ
เออเออว่าง
แล้วก็วัดที่พระอาจารย์ว่าเพิ่นนับถือหั้นเดะ
เออวัดที่ว่าอั่นครูบาอาจารย์เพิ่นนับถือแม่ยายเพิ่นนับถืออยู่วัดใดก่อ
วัน หลักสิบสอง
วัดหลักสิบสองบ่
อาจารย์ทองศรีบ่
โดย มาอาจารย์พระดวงศรีแม่นแหละ
อ
พระอาจารย์มหาดวงศรี
ืม
เพิ่นก็ยังมี
เพราะว่ายายบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจ้ามาสิพาไปว่าซั่นเพิ่นว่าหั่น
นี่ ยังไง
โดย
เออ ก็บ่ได้มาจักเทื่อบัดนี้
โดนเติบจะลืมข้าว
โดน
<laughs> จะลืมข้าว
<laughs> เพราะว่าจากที่ไปจากที่เอ่อเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดวงให้ตอนนั้นน่ะพระอาจารย์กลับไปก็ไปต่างประเทศเลยเดะ
โดย
ไปอยู่ต่างประเทศสองปี
สองปีเหรอ
เออยายเพิ่นแนะนำเนาะว่า
โดย
นั่นแหละเพิ่นบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศเด้อสิดีขึ้นเพิ่นว่าจั่งซี้ นั่นแหละ
เพิ่นเสียได้ประมาณสามปีแล้วล่ะค่ะอาจารย์เลย
พอดีกลับ กลับมากลับมาแล้วกลับมาแล้วว่าสิมาหาเพิ่นก็บ่มีโอกาสจักเทื่อนะ
สะอาด
บัดมันมีโควิดมาอีกบัดนี้
โดยแม่นแม่นเพิ่นเสียเพิ่นเสียช่วงโควิดแล้วล่ะค่ะอาจารย์
เออโควิดมาอีกบัดนี้ เออ นั่นแหละนั่งนี่
เพิ่นเสียแต่ช่วงโควิดเลย
เออ
ช่วงปิดบ้านปิดเมือง
นั่นแหละ
ก็เลยชุลมุนตอนนั้น
โอ้ก็เลยคิดว่าจั่งใดน้อ
เราเสียน้ำหลังโควิดเนาะ ได้แล้วว่าสามปี
ประมาณ ประมาณปีที่สามปีที่สาม
ปีที่สามแล้วเนาะ
อา
แม่น
แม่น
ปีที่สามแหละ
อา
ปีโควิดนั่นแหละสอนตอนตอนแบบบ่คนคนในบ่ออกคนนอกบ่ให้เข้า
แม่
อืมอืมนั่นแหละ
แม่
ตอนนั้นแหละ
อ่า
จังว่าเสียญ้อนโควิดเนาะ
บ่เราโซ
เราโซ่เราเป็นโรคประจำตัวเรา
เราเราเป็นโรคเราหลายโรค
เราเป็นความดัน
ได้โรค
เบา
ความดัน
เป็นเบา
หวานความดัน
เบาหวาน
หวาน
ตังทรง
อ่า
เพราะว่าตอนที่คุยกับเรา
กระเพาะนิ่วถุงบี
ตอนที่คุยกับเรานั่นก็เราก็บอกว่าข้าน้อยก็อาการบ่ค่อยดีเด้
โดย
ผู้จารย์ซั่นล่ะว่าเรา
แม่น
เป็นเบาหวานความดันอยู่ซั่นว่าไปเบิ่งหมอก็ไปไปแหน่บ่ไปแหน่หั้นนะ
โดยแม่นแม่น
อ่า
เคยดูดวงน้ำไม่เท่าใจ
อ่า
บางคิ้ว
ป้าเพิ่นจากบ้านยังหัวโตผู้ใด
นะโมตัสสะภะคะวะโตข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีคุณยายอุ่นใจทศราชเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญสุดท้ายนะน้องสุดท้องเนาะ
<laughs>
โอ้เนาะหักทอด
อย่าตามรถจะหน่อยเด้อ
นี่น้ำกัน
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะ
อย่ารถจะหน่อยเดี๋ยวตั้งไว้
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปัสสิตังตุมหัง
เออพอพอพอ
ขิปปะเมวะ สมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
พอก่อนพอก่อน
จันโทปนราโสยะถามณิราโสติราโสยะถา
สัพเพติโยภาลัง
ปะ อาทาสีเมอากาสีเมยะ
ยาติเมตาสากะขออนุญาตเด้อ
ให้ให้ไม่ออกรถ
สายันโตโพธิญามูเลสักกาญานันติวัตโนเอวังตวังชายาสุชายามังคาเลอปาลาเทือนอยู่ดีไม่แห้งอ่ะและบาทนี่ฮะมันจะเอาอันนั้นไปยา
อยู่อยู่ฝั่งไทยนี่บทยะถาเป็นบทกรวดน้ำบทอุทิศ แต่ว่าอยู่ทางลาวบทอีเม
อืม
เป็นบทกรวดน้ำแต่ยุทธายะถาเป็นบทให้พรอยู่ฝั่งลาวมันจะสลับกัน
บ่ได้อยู่ท้ายสุดแล้วเพิ่นเห็นเห็นเห็นในโทรศัพท์คือเพิ่นเอาสันหนึ่งแต่เพิ่นให้พรนะนะแม่นบ่
ยะถาคือกับกรวดน้ำ
หยุดน้ำ
ยะถาไปกวดเลยนะ
เอ่อ
ฮอด
กดเลยแม่นบ่
สัพพีสัพพีจังเอ่อสัพพีจังเป็นให้พรครับ
พี่เลยซ้ำ
แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวนี่คือว่าอ่ายะถาสัพพีเป็นบทให้พร
อันเดียวกันเลย
แต่ว่าอิมินาเป็นบทกรวดน้ำ
โดยโดย โดยโดย
เออ
ผูกแขนผูกแขนให้เพิ่นนะ
ห้ากดเนื้อห้ากดนี้ได้กดเขาได้กดขาผู้เบิ่งใส่คนมาผู้บอกพ่อคนดูขอคนสบายคนเจ็บใจได้คนไข้จะมีเออ
บอกเพิ่นก็ได้
ผู้ใด
ดามส่งมานำด้วยอยู่ดีมีแห้ง
เออ บ่มีผู้มีศรัทธาดาเดชเนาะ
เออดามมันเยินมันเยินอยู่ดีมีแห้ง
ให้เพิ่นไป
แม่ยายอันนี้ถวายปัจจัยไว้ใส่เด้อเห็นบ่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 ต้องยายบ่ต้องบ่
ชนประมาณ
ไว้มาจากกรุงเทพ
ใช่กับเมืองชนเวลาสองชั่วโมง
อาจารย์ธนกรมันมาตอนแรกคนละ
โดย
เออ
อันลวงลวงลวงตาสิมาผีบ่มื้อแลง
น่าจะมา
โดย
เห็นว่านะเพิ่นไปไชยบุรีก่อนบ่
แม่นเจ้ามุ่นมาเจ้าคำเด้อ
ได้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 
นี่ก็มางานแต่งลูกสาวเจ้าเจ้าก็ค้ำเอามามาซื่อๆได้แล้ว
มื้อแรกเลย ได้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 
เออ
ในไซเจ้าบ่าวค่ะ
ยังอยู่บ้านเอา เคยว่าจะเว้าสิมากับอื่นมาได้เนาะ
มาเซอร์ไพรส์มื้ออื่น
ตาเอ
อ้วน
ตา
อ้วนโอ้ยหน้าตื่นหน้าตื่น
ฮะ
ไม่ลูกดูญาลงใต้เลย
สบายดี
สบายดีกันลูก
สบายดีสบายดีทูญาทูญาตอนนี้ก็ได้กลับมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
ซึ่งมื้อนี้ก็จะได้มาเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียนเนาะแต่ว่าถ้าเบิ่งในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี